สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง พามาเบิ่งผักชีล้อม หรือว่าผักลืมผัวบักหลา <laughs> ผักลืมผัวบักหลาผักชีล้อม งามงามพี่น้อง ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งแตกยิ่งกิน ยิ่งกินยิ่งปง <laughs> คันบ่กินก็แก่เบิ่งนี่พี่น้อง ที่ว่าข่อยแยกกระถางอะรีวิวพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง ขึ้นมาตัดแล้ว กิน เบิดปีเบิดศาสตร์ งามค่ะงามแน่พี่น้อง ข่อยเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดพี่น้องจ๋า อันนี้ยาวแล้วเดี๋ยวสิตัดออกถ้าแม่นว่าเฮาบ่กินตัดออกไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าให้มันปรุงใหม่ปรุงใหม่เพิ่นสิอ่อนสิเขียวเนาะปรุงใหม่เนาะเบิ่งนี่พี่น้องข่อยสิมาตัดนี่ ตัดง่ายนี่ หมูสิมาเอาเด้อสิตัดไปฝากหมูล่างไว้ฝากเพิ่น มื้อนี้พี่น้อง อันนี้ข่อยตัดนี่กระถางนี่ปรุงใหม่สิอ่อนนี่งามงามพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะหมูเจ้าว่าบ่ อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ ปามาตัดพี่น้อง เอากอได้ดี <laughs> เอาแบกไว้ข้างบ้านพี่น้อง เอากอไหนดี สิเอามันอ่อนๆเอานี่แหละเอาอ่อนๆนะเห็นบ่พี่น้อง จะได้สิตัดให้พี่น้องเบิ่งเขาตัดนี่ตัดเป็นกระถางกระถางได้เลยพี่น้อง จังสิมันจะได้ปรุงพร้อมกันเนาะ บางเสียให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ว่ามันงามส่ำใด มองดีมันหนาวบ่ตายพี่น้องจ๋าพี่น้องมึงนี่ พี่น้องจ๋ามึงนี่ เห็นนะ อันนี้อัน ผักซัมมะปีผักข้าวตองผักแป้นผัก อีเลิศเนี่ยพี่น้องปลูกไว้เขาก็ได้เก็บกินเนาะ ผักแป้นก็งามนี่ผักแพรวพร้อมพี่น้อง ข่อยจะไปกินกับก้อยมื้อแลง อันนี้สิตัดไว้ให้หมู่พร้อม งามคักงามเนี่ย อ่อนซ้อนเอาอีกจะกำง่างก่อน เบิ่งนี่พี่น้องมึงความงามเพิ่น เบิ่งนี่ งามเนาะ เฮ้ยอ่อนซ้อน เอาซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวใช้หมูเพิ่นมา ตัดเอาเองมันนี่ค่อยฟินพี่น้อง เฮาปลูกเฮาเก็บกินเองมันฟินเด้มันฟินมันหอมพี่น้องโอ้ยค่อยสะอ่อน เต็มใจนี่เลยเด้ หอมหอม หอมพร้อมกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับแซ่บพี่น้องจ้า เอากรรไกรตัดเอาเลยนี่ เห็นนะ งามเนาะสะออนเนาะพี่น้องสะออนน้ำข่อยวะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์นะพี่น้องขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ให้ด้วยดีเสมอมามาเอาผักชีล้อมไปกินกับป่นกับลาบเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บพี่น้อง อยู่ดีมีสุขร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย